อีกครับ <coughs> เอาเลยครับ
อ่า อร่อยมาก อันนี้เป็นน้ำกรอง จากถังที่เห็นข้างหลัง อันนี้เป็นถังกรองน้ำ อีก แบบหนึ่งซึ่ง เราทำใช้ที่นี่มาประมาณ ห้าหก ปีแล้ว ซึ่งเป็นถังกรองน้ำที่น่าทึ่งมากเพราะว่า ราคาถูกมาก แทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายวัสดุหาได้ในพื้นที่ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนไกลแล้วก็ใครๆก็ทำได้ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ สามารถกรองน้ำได้คุณภาพดีเหมือนกับเครื่องกรองน้ำทั่วๆไป ซึ่งวิธีทำง่ายมาก เราไปดูวิธีทำกัน อ่า
อร่อย
เธอเหนื่อยไหม ที่ทนกับคนไม่เอาทาน เธอเบื่อไหม
ถังที่หนึ่งเนี่ยเป็นถังหินเราใส่หินเข้าไปครึ่งถังแล้วหินเนี่ยควรจะเป็นหินที่มีผิวขรุขระที่สุดไม่ควรจะเป็นหินแม่น้ำเพื่อให้มันมีพื้นที่ที่จะตะไคร่น้ำอะไรได้จับได้มากที่สุดซึ่งจะช่วยในการกรองน้ำได้ดีเวลาน้ำเข้าเนี่ยน้ำจะเข้าด้านบนแล้วก็ต่อท่อลงมาข้างล่างน้ำจะไหลออกจากข้างล่างแล้วก็จะค่อยๆดันตัวขึ้นไปข้างบนเวลาน้ำผ่านทำให้ฝุ่นต่างๆตกตะกอนน้ำที่ผ่านหินขึ้นไปก็จะสะอาดแล้วก็จะล้นไปที่ถังที่สอง ถังที่สองเป็นถังทรายเราใส่ทรายขึ้นมาครึ่งถังทรายที่พอดีคือทรายละเอียดสำหรับงานก่อสร้างเวลาน้ำไหลเข้ามาจากถังหินปุ๊บมันก็จะมาอยู่บนทรายในขณะที่ไหลผ่านทรายเนี่ยมันจะเกิดตะกอนที่เป็นผงฝุ่นแล้วก็เป็นฟิล์มบางๆอยู่ตรงนั้นเพื่อจับเชื้อโรคมากขึ้นน้ำไหลผ่านทรายลงไปปุ๊บก็จะเป็นน้ำที่สะอาดในอีกระดับหนึ่งแล้วก็จะดันตัวเองกลับขึ้นไปในท่อเพื่อที่จะไปถังที่สาม ถังที่สามเป็นถังถ่านเราใส่ถ่านขึ้นมาประมาณครึ่งถังถ่านตัวเนี้ยจะมีหน้าที่ในการดูดซับสารเคมีแล้วก็เชื้อโรคต่างๆซึ่งตรงนี้เราสามารถทำได้เองโดยการเผาถ่านเองโดยที่พยายามทำให้ความร้อนสูงแปดร้อยองศาขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้ถ่านที่เราได้เนี่ยมีรูพรุนที่มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะดูดซับสารเคมีได้ใกล้เคียงกับเครื่องกรองน้ำที่มีขายในท้องตลาดทั่วๆไป น้ำที่ผ่านถังที่สามออกมาแล้วไปเก็บไว้ในถังที่สี่เนี่ยเป็นน้ำที่สะอาดมากสามารถใช้บริโภคได้ทุกอย่างเพราะว่าผ่านการทดสอบในห้องแลบเป็นเวลาหลายปีติดต่อกันปรากฏว่าสะอาดมากมีคุณภาพที่เชื่อถือได้เหมือนกับน้ำดื่มทั่วๆไป กินแล้วสดชื่นมากๆเลย ในการทำความสะอาดระบบกรองน้ำเนี่ยถังแรก คือถังหินเวลาเราใช้ไปสักปีหนึ่งธรรมดาเราจะทำความสะอาดปีละครั้งหรือสองครั้งก็คือแค่มาเปิดวาล์วข้างล่างนี้เท่านั้นเองก็คือปิดน้ำไว้ไม่ให้น้ำเข้าไปเสร็จแล้วก็เปิดวาล์วน้ำข้างบนก็จะดันเอาตะกอนต่างๆออกมาทั้งหมดเลยพอน้ำใสเราก็ปิดไว้แค่นั้นเอง ถังที่สอง หลังจากเราใช้ไปสักปีหนึ่งเนี่ยบางครั้งเราจะรู้สึกว่าน้ำไหลช้ามากนั่นหมายความว่าฟิล์มที่ติดอยู่บนพื้นของทรายเนี่ยมันเริ่มหนาขึ้นถ้าเราอยากจะให้มันไหลเร็วขึ้นก็คือปิดน้ำถังแรกไว้ก่อนแล้วก็ลงไปกวนข้างในพอมันขุ่นเสร็จแล้วเราก็เปิดวาล์วออกแล้วน้ำขุ่นๆก็จะไหลออกมามันจะมีน้ำเหลืออยู่นิดหน่อยอยู่เหนือผิวทรายหลังจากนั้นก็ปิดวาล์วแล้วก็เปิดใช้ได้ต่อไปอีกซึ่งฝุ่นตะกอนหรือฟิล์มที่เหลืออยู่ข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นมันก็จะเริ่มก่อตัวอีกครั้งหนึ่งซึ่งฟิล์มตัวนี้เป็นตัวช่วยในการกรองน้ำและมันจับเชื้อโรคและจับสารเคมีในน้ำของเราด้วย ส่วนถังที่สาม เป็นถังถ่าน ซึ่งหลังจากใช้ ไปประมาณสักสามปีเนี่ยควรจะเปลี่ยนใหม่เพราะว่าหลังจากการทดสอบ รูพรุนในห้องแลบเนี่ยพบว่าความสามารถในการดูดซับเคมีต่างๆเนี่ยลดลงฉะนั้นหลังจากสามปีควรเอาออกทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนใส่ใหม่เข้าไปเลย นะเครื่องกรองน้ำแบบนี้เป็นองค์ความรู้ง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้แล้วก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับทุกสถานการณ์ทุกครอบครัวทุกรูปแบบการทำน้ำที่สะอาดดื่มได้เองเนี่ยคือการกลับไปสู่ความง่ายความเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งชีวิตจะต้องง่ายถ้ามันยากแสดงว่ามันผิด
แล้วน้ำใสๆก็ไหลลงมาเป็นทางได้ยินเสียงของฉันไหม เสียงที่ดังข้างในมัน